วันนี้นักทดลองได้พาเรามาสนุกสนานกับการทดลองนอกสถานที่ ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอาไว้ นำแก้วที่มีขนาดเท่ากันสองใบมาใส่ในกระมังที่มีน้ำอยู่ สอดกระดาษที่เราตัดไว้เข้าไปอยู่ระหว่างแก้วทั้งสองใบ แล้วประกบแก้วเข้าด้วยกันแบบนี้ แรงดันของน้ำในแก้วทั้งสองใบจะทำให้แก้วดูติดกัน และแผ่นกระดาษที่เราใส่ไว้ตรงกลางแก้วค้างอยู่ คำถามท้าทายความสามารถของเราก็คือ จะทำอย่างไรจึงจะสามารถนำเอาแผ่นกระดาษตรงกลางแก้วทั้งสองออกมาได้ โดยที่น้ำในแก้วไม่หกและแก้วทั้งสองไม่แยกออกจากกัน โดยมีตัวช่วยให้เลือกใช้ 4 อย่าง นั่นก็คือผ้าขาวบาง ลวด ไพ่คิดว่าตัวช่วยชนิดใดจะสามารถทำให้เราหยิบเอาแผ่นกระดาษที่อยู่ภายในแก้วน้ำออกมาได้ โดยที่น้ำไม่หกออก และแก้วนั้นไม่หล่นออกจากกัน
แล้วกระดาษแข็ง แป๊บนึงใส่น้ำก่อนสิ ลงไปลงไป
อะไรนะ
เออใส่เลยไม่เป็นไร
เอาไพ่มาเอาไพ่มาก่อนลองเอาไพ่ก่อนเร็ว
ลองดู
น้ำหก
กั้นน้ำไง กั้นน้ำไม่ให้หกอ่ะ น้ำก็หกด้านนี้เลย เนี่ยลองดูลองดู
อะไรฟิวเจอร์บอร์ดวางไว้ไม่ให้น้ำหล่นลงมา
10 9 8 7 6
น้ำไหล
5
นี่มันมีแรงดันอากาศ
4 3
ภายในไม่ให้เข้าไป
2 1หมดเวลาครับ คิดว่าเป็นอะไรครับ
ไพ่ค่ะ
คิดว่าเป็นไพ่
มีเวลาแค่2 นาทีน้องคงลองได้แค่อย่างเดียวทำไมถึงเลือกไพ่
ทำไมถึงจะเลือกไพ่
เพราะว่าหนูเคยทดลองเกี่ยวกับเรื่องแรงดันอากาศที่คล้ายๆกับแบบนี้ค่ะแต่พวกหนูนำน้ำใส่ในแก้วแล้วก็นำฟิวเจอร์บอร์ด
ปิดปากแก้วแล้วคว่ำแก้วค่ะ
ก็พบว่า
แล้วมันติดกันค่ะ
มาทดลองไปพร้อมๆกันครับ
ผ้าขาวบางก่อนนะครับ
ผ้าขาวบางครับ
ลวดนะครับ ไม่ได้ ใช้ไพ่นะครับ ได้นะครับ
เมื่อเราวางแก้วสองใบให้ปากประกบกันในกะละมังที่มีน้ำอยู่นะครับ แก้วทั้งสองก็จะดูดติดกันด้วยแรงดันของน้ำนั่นเองทำให้แผ่นกระดาษและน้ำบางส่วนถูกขังเอาไว้ด้านในครับ เมื่อเอาแก้วออกจากกะละมังนะครับ มาตั้งไว้ที่ถาดด้านนอก น้ำในแก้วด้านบนและด้านล่างจะดันกันครับ จนเกิดแรงดันน้ำทำให้น้ำไม่ไหลออกมาจากแก้ว ที่ประกบกันทั้งสองใบครับ
ดังนั้นการเลือกใช้อุปกรณ์ที่จะนำเอากระดาษด้านในออกมาจากแก้วได้นั้น ก็ต้องเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ ที่สามารถแทรกผ่านแก้วทั้งสองใบได้ครับ โดยไม่กระทบต่อแรงดันน้ำภายในแก้วไพ่กระดาษเนี่ยจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการทดลองนี้ครับ
เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้คือ ไพ่ครั